โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดของ Facebook นะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มคนดูไลฟ์สดของ Facebook นะครับ แต่ไปง่ายแล้วก็สามารถมาค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยครับนี่นะครับ like-KM นะก็จะเจอเว็บไซต์ของ LIKE-KM นะครับ ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะนี่นะครับ ก็ใครที่ไม่มีชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับก็ให้ทุกคนไปที่ สมัครสมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านให้ครบถ้วนนะครับ ตามที่เว็บไซต์แจ้งนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่อง สี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเพื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ เว็บไซต์หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ก็ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการได้เลยนะ จะมีพวกเฟซ IG TikTok YouTube ครับ ก็สามารถเลื่อนดูได้นะ ผมจะเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สดของ Facebook นะครับ ก็หานะครับนี่นะ เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ แล้วก็กดเลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นคนเข้าชม 30 นาที 60 นาที 90 นาทีก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะครับ ผมจะเลือกสักประมาณ 30 นาทีให้ดูนะครับ กดเข้าไปเลยเลือกได้เลยนะ ก็ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งครับตรงนี้นะ ในส่วนของลิงก์นะให้เราไปที่หน้าไลฟ์สดที่ต้องการเพิ่มคนดูนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น ไลฟ์สดของคนนี้ครับ ก็เขามีประมาณ 6 คนดูนะ ก็ให้ทุกคนสามารถคัดลอกลิงก์ได้เลยครับ คัดลอกลิงก์ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เอามาวางส่วนของลิงก์ครับนี่นะ แล้วก็เลือกปริมาณให้การปั๊มนะ ผมจะปั๊มสัก 20 คนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เขาก็มีผู้ คนดูอยู่ 6 คนนะ นี่นะ 20 คนดูก็ 1 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะ เรียบร้อยนะครับแล้วระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส 12474 นะ วิธีเช็คสถานะนะครับ ก็ทุกคนไปที่ปั๊มการสั่งซื้อได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่ครับสถานะก็คือสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่นะเหมือนยอดจะขึ้นมาที่เรียบร้อยครับ ไวมากนะเพิ่งปั๊มไปเมื่อสักครู่เลยนะครับนี่นะเราไปเช็คดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะ ก็สามารถ ไปที่เติมเงินก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะ ก็ทองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ นี่ก็จะบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถไปเช็คดูที่นี่ได้ที่นี่นะ จะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำ สูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็สามารถมาเลือกดูได้ละ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของการติดต่อแอดมินนะครับ ก็สามารถติดต่อมีผ่านทางตัวหน้าเว็บไซต์เลยนะครับหรือว่า จะติดต่อผ่าน LINE แอดของเว็บไซต์ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ เหมือนตอนแรกเขามี6คนดูนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น54คนแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปั๊มไปก็คนดูไลฟ์สดของเขาก็อยู่ประมาณ30คนดูประมาณ30นาทีนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มคนดูไลฟ์สดของ Facebook แบบง่ายๆราคาถูกๆนะ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวกันสวัสดีครับ